ตอนที่เก้าสิบหก นอกเมือง องค์หญิงน้อย เจ้าแน่ใจหรือว่าเป็นที่นี่นะ เจ้าไม่ได้พาข้ามาผิดที่ใช่หรือไม่ มันเป็นที่นี่จริงๆ ปู่สามลองดูนั่นสิ นั่นคราบเลือดของพี่เซียว อ๋อ นี่ เป็นไปได้อย่างไร เจ้าบอกว่าร่างกายเปลือยเปล่า แต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ตระหนักถึงมันเลยสินะ ใช่แล้ว ปู่สามทำไมถามแบบนี้ล่ะ บุคคลนี้คงจะฝึกฝนเคล็ดวิชา อันเป็นเอกลักษณ์ของตน และเมื่อเขาฝึกสำเร็จ เขาได้เผาทำลายสิ่งแปลกปลอมโดยไม่ได้ตั้งใจ รวมถึงเสื้อผ้าของเขาด้วย มันเป็นเพียงแค่พวกเจ้าโผล่มาผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเอง เพียงแต่เคล็ดวิชาอะไรกัน เพียงแค่ฝึกสำเร็จก็ส่งผลให้แผดเผาพื้นดินจนแห้งเหือดเช่นนี้ ไป ไปที่ตระกูลจิน เราต้องหาทางสงบศึกกับคนผู้นี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เมืองหิมะสีเงินจะรับมือได้ ณ ตระกูลหลี่ ศพสี่ศพ นอนอยู่ที่ห้องเก็บศพ หากข้าอยู่ที่นั่น ข้าจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอย่างแน่นอน ความตายของศิษย์น้อง เราต้องชำระหนี้แค้นครั้งนี้ให้ได้ สำหรับความบาดหมางกับศิษย์พี่หกคือเจ้าอินทรีทุ่งหญ้า หนึ่งในแปดผู้ยิ่งใหญ่ ยินบูคง ข้าคิดว่าเราคงไม่ได้แก้แค้นเร็วๆนี้ แต่สำหรับพี่น้องสี่คนนี้ กุญแจที่จะช่วยให้เราแก้แค้นได้ อยู่ที่มีดเล่มนี้ เดิมที มีดบินไม่ปรากฏในอาณาจักรนี้อย่างเปิดเผย อย่างไรก็ตาม ได้ยินมาว่า ระหว่างการลอบสังหารองค์หญิงดิงเมิ่ง ดิงเมิ่งเองก็มีมีดบินสีฟ้าครามช่วยชีวิตองค์หญิงไว้ ศิษย์น้อง เจ้าหมายความว่า มีดบินที่ช่วยองค์หญิง กับมีดบินเล่มนี้ มาจากคนเดียวกันหรือ ข้าว่าจะเข้าวังเสียหน่อย จะไปตรวจสอบมีดเล่มนั้น หากมันเหมือนกัน เราก็ได้เงื่อนงำแล้ว ไม่เลว หากมันเหมือนกัน เราก็เพียงแค่จับตัวองค์หญิงไว้ ไม่ช้า ไอ้คนน่ารังเกียจนี่ ต้องปรากฏตัวแน่ อย่างไรก็ตาม องค์หญิงคนนี้เป็นคนที่ศิษย์น้องกำลังชอบพออยู่ ศิษย์พี่ ท่านต้องระวัง อย่าทำว่าที่น้องสะใภ้สึกหรอล่ะ ศิษย์พี่สามเข้าใจผิดแล้ว หากได้แก้แค้นให้คนทั้งสี่ อย่าว่าแต่ชีวิตนาง แม้แต่ชีวิตข้า ข้าก็ยินดีสละ ด้วยคำพูดของศิษย์น้อง เพียงแค่นี้ก็คุ้มค่าที่พวกเราเดินทางมาด้วยกันนับพันลี้ ศิษย์น้องทั้งสี่สามารถตายตาหลับได้แล้ว ใช้เวลาหลายวันกว่าอาจารย์จะมาถึงเทียนเซียง ข้าต้องการความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสหลายท่าน พวกเราคือครอบครัว ธุระของเจ้าก็เป็นธุระของพวกเรา เพียงแค่บอกมา ข้ายินดีช่วย ขอบคุณศิษย์พี่ใหญ่ ปัญหาของข้าคือกลุ่มใต้ดิน เดิมทีข้าควบคุมกลุ่มสกุลเหนือได้แล้ว เพียงแต่พวกเขาถูกตระกูลถังถอนรากถอนโคน ดังนั้นในเรื่องนี้ข้าจึงยังไม่มีอำนาจโดยสมบูรณ์ ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องเล็กน้อย ข้าจะช่วยเจ้ายึดครองกลุ่มใต้ดินก่อนที่ท่านอาจารย์จะมาถึง ขอบคุณศิษย์พี่ ข้าจะเข้าวังไปตรวจสอบมีดทันทีว่าตรงกันหรือไม่ การแก้แค้นให้ศิษย์พี่ทั้งสี่นั้นต้องมาก่อนเรื่องใด ดีมากศิษย์น้องเล็ก เจ้าต้องระวังให้ดี คนในวังมักเจ้าเล่ห์เพทุบาย ขอบคุณศิษย์พี่ที่เป็นห่วง แต่ทางด้านกลุ่มใต้ดิน ตระกูลหลีไม่สามารถออกหน้าได้ หวังว่าศิษย์พี่จะรู้ดี แน่นอน ข้าจะจัดการให้เรียบร้อย ตอนที่เก้าสิบเจ็ด ณ ตระกูลจิน ถ้าแก่หญิงคนนี้ถามมากเกินไปแล้ว ดูเหมือนข้าจะไม่เหมาะกับการสอนใครจริงๆ ฮะ พี่สะใภ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมไม่ให้เคอเอ๋อมาบอกข้าเอง ก่อนหน้านี้เจ้ายุ่งมาก ข้าเลยไม่มากวน ตอนนี้ปลายฤดูใบไม้ร่วง แต่ดอกไม้ที่นี่ยังไม่เหี่ยวเฉา ทั่วทั้งตระกูลจิน ดอกไม้และต้นไม้ เขตของเจ้าเขียวชอุ่มและงดงามที่สุด ข้าดูแลต้นไม้และดอกไม้ในเขตของข้าเป็นอย่างดี แต่มันยังไม่สวยงามเท่าที่นี่ ที่นี่มีความพิเศษอะไรงั้นหรอ ข้าบ่มเพาะฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา ทำให้พลังสวรรค์และโลกไหลเวียนอยู่ที่นี่สม่ำเสมอ ทำให้ต้นไม้ ดอกไม้ไม่เหี่ยวเฉา แม้เป็นฤดูใบไม้ร่วง นี่มันผิดปกตินี่เอง มีอะไรแปลกจริงๆด้วยแหละ <laughs> นี่อาจเป็นเพราะตระกูลจินของเราฮวงจุ้ยดีหรือเปล่านะ <laughs> ยังไงดี ข้าจะออกจากสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร นี่มันดอกพลัมนะ มันโตได้เฉพาะฤดูหนาว วันนี้เจ้าเหนื่อยมากแล้วก็จริง น้องสาม เจ้าจะสะดวกไหม หากข้าถามอะไรหน่อย พี่สะใภ้เชิญถาม น้องสามของท่านคนนี้รู้ทุกสิ่งนั่นแหละ อย่าให้พูดเลย อาสามบอกว่าเจ้าจัดการเรื่องหมู่บ้านวิญญาณโลหิตได้แล้วจริงเหรอ แน่นอน <laughs> อย่างน้อยก็ชั่วคราวแล้วนะ เนื่องจากเจ้ามั่นใจ ข้าก็จะเชื่อแม้สงสัยก็ตาม อาสามชื่นชมเจ้ามากทีเดียว <laughs> ความจริงมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะ อาสามยังบอกอีกว่าทักษะที่แท้จริงของเจ้าเหนือกว่าข้า ตอนเราประลองกันเจ้ายอมแพ้ข้า ม่อเซี่ย เจ้าโตแล้วไม่เหมือนเดิมแม้แต่น้อย แล้วทำไมหน้าแดงวะเนี่ย พี่สะใภ้ ทำไมท่านดูเหมือนคนแก่เช่นนั้นล่ะ ท่านเพิ่งจะยี่สิบเองนะ อาสามบอกว่าเจ้าแกล้งทำเป็นเสเพมาตลอด ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด แต่ว่าข้าไม่เข้าใจจริงๆ การกระทำชั่วร้ายลามกบ้ากามทั้งหมดของเจ้า ที่ผ่านมานั่น เจ้าแกล้งหรือ เออ ใช่ใช่แล้ว พี่สะใภ้เดาถูกแล้วล่ะ ข้าไม่มีทางเลือก สถานการณ์ตระกูลมันบีบบังคับน่ะ ในเรื่องตระกูลนั้นข้าเข้าใจ แต่ว่าก่อนหน้านี้ระหว่างเจ้ากับข้านี่จำเป็นต้องปกปิดตัวตนด้วยหรือ เออ ใช่ นั่นน่ะ มันจำเป็น หมอเสีย ไอ้สารเลว ข้าต้องแบกรับความผิดของเจ้าหมดเลย หากว่าต่อไปมีการแกล้งทำอีก ข้าจะเก็บข้าวของออกจากตระกูลจินและไม่กลับมาอีก ชื่อเสียงของผู้หญิงสามารถเอามาเป็นเรื่องตลกของเจ้าได้เหรอ <laughs> พี่สาม พี่สะใภ้เจ้ายังดูดี แม้นางจะโกรธ เฮ้ย ไอ้อ้วน ข้าให้เจ้าทำบัญชี เจ้าทำเสร็จแล้วยัง วันนี้ข้าอารมณ์ไม่ดีเสียด้วย ให้ข้าช่วยเจ้าลดน้ำหนักดีไหม ไม่เป็นไร ข้าว่าข้ากำลังดี นี่ขอรับคุณชาย ข้าน้อย แยกมันตามที่ท่านสั่งแล้ว ตรวจสอบได้ ข้าเขียนสั้นๆเกี่ยวกับงบประมาณตามแบบโลกก่อน ไม่นึกว่าเจ้านี่จะทำออกมาได้เยอะแบบนี้ เจ้าอ้วนนี่มีความสามารถจริงๆ เอาละ มันเรียบร้อยจริงๆ เจ้ายังไม่ตรวจสอบอย่างละเอียดเลย เพราะข้าเชื่อในตัวเจ้า เชื่อในสิ่งที่เจ้าทำ ดังนั้นข้าไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ รวมทั้งไม่จำเป็นต้องให้ความเห็นใดๆด้วย เข้าใจหรือไม่ พี่สาม ข้าสาบาน ข้าจะทำงานอย่างหนัก จะขยันขันแข็ง เจ้าช่วยข้าไว้ ข้าต้องตอบแทนแน่ ได้ทำงานกับเจ้า แม้ตายก็ไม่เสียดายชีวิต การประจบสอพอนี่มันน่าขยะแขยงเกินไป จำเป็นต้องมาทำที่ลานโล่งกลางบ้านหรือไม่เนี่ย ฟังนะเจ้าอ้วน งานแรกของเจ้า นับตั้งแต่เจ้าเป็นอิสระ คือการใช้สุราที่ข้าทำขึ้นมา เปิดประมูลให้ได้รายได้สูงที่สุด ไม่มีปัญหา แม้สุราจะไม่ค่อยปรากฏในรายการประมูลก็ตาม แต่สุราของเจ้านั้นยอดเยี่ยม ไม่มีปัญหาแน่นอน แม้จะราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยเหรียญต่อไหห้าร้อยงั้นหรือ เจ้าพูดอะไรของเจ้านะ สุราของข้าต้องขายที่อย่างน้อยหนึ่งหมื่นเหรียญต่อไหต่างหาก หนึ่งหมื่น เจ้าบ้าไปแล้ว ไม่มีคนบ้าที่ไหนซื้อแน่นอน หนึ่งหมื่นไม่ใช่ราคาขาย แต่เป็นราคาตั้งต้นต่างหาก ไม่ต้องกังวลไปเจ้าอ้วน ข้ามีกลยุทธ์แล้ว เราจะต้องไปประมูลที่ตรงข้ามหอมณีวิจิตร เจ้าจะเป็นผู้จัดการร้าน นับตั้งแต่ตอนนี้เราจะเปิดร้านในอีกสามวันข้างหน้า เจ้ารีบเกินไปแล้ว ตาแก่ของข้าย้ำนักย้ำหนา ว่าห้ามไปยั่วยุคนของหอมณีวิจิตร เจ้าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณชายหลี่ตอนนั้นแล้วหรือ ทำตามที่ข้าบอก แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย ก็ดี ข้าก็ไม่คิดว่าจะมีที่ไหนน่าเปิดประมูลไปมากกว่าหน้าหอมณีวิจิตรแล้วล่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่เก้าสิบหก ตอนที่เก้าสิบเจ็ด หากมีอะไรผิดพลาดหรือว่าอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์เพจผู้แปล โดเนทผู้แปลด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ